สวัสดีครับ พวกผมจะมานำเสนอเรื่อง ภัยพิบัติและการจัดการภัยพิบัติอเมริกาเหนือ วาตภัย วาตภัยเกิดจากลมพายุที่มีความแรงสูงเช่น พายุหมุนเขตร้อน วิธีแก้ปัญหา 1. การเตือนภัยล่วงหน้า 2. การสร้างที่หลบภัย 3. การสร้างอาคารที่ทนทาน ไฟป่า ไฟป่าเกิดจากการจุดไฟของมนุษย์ ฟ้าผ่า อุณหภูมิสูง การแก้ปัญหาไฟป่า 1. การเฝ้าระวัง 2. สร้างแนวกันไฟ 3. ให้ความรู้แก่ประชาชน แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกจนเกิดการสั่นสะเทือน การแก้ปัญหาแผ่นดินไหว 1. การเตรียมความพร้อม 2. ออกแบบอาคารที่ทนทาน 3. พัฒนาระบบเตือนภัย ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดเกิดจากก๊าซและฟองอากาศและแรงดันก๊าซเพิ่มขึ้นจนทำให้ภูเขาไฟระเบิด การแก้ปัญหาภูเขาไฟระเบิด 1. จัดทำแผนอพยพ 2. ให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับการรับมือ อุทกภัย อุทกภัยเกิดจากฝนตกหนักหรือพายุทำให้น้ำล้นออกจากคลองทำให้บ้านเรือนเสียหาย การแก้ปัญหาอุทกภัย 1. สร้างเขื่อนกั้นน้ำ 2. ออกแบบเมืองเพื่อรองรับน้ำฝน สึนามิ สึนามิเกิดจากแผ่นดินไหวหรืออุกกาบาตตกจึงทำให้เกิดสึนามิ การแก้ปัญหาสึนามิ 1. สร้างแนวกำแพงป้องกันคลื่นสึนามิ 2. การเตือนภัยที่รวดเร็วและครอบคลุม